บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน สลามและความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เคารพ วันนี้เราจะมาติดตามตอนที่ห้า กับเรื่องราว ความสำคัญ และประโยชน์ในการศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูต คนสุดท้าย เป็นผู้เมตตายิ่งต่อมวลมนุษย์ ใจบุญสัจจะและสะอาดบริสุทธิ์ยิ่ง ท่านได้รับการสนับสนุนในการเป็นศาสนทูตด้วยหลักฐานปาฏิหาริย์และความสามารถพิเศษหลายๆประการอันเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่ร่วมสมัยกับท่าน เป็นที่รับรู้ของบรรดาปวงปราชญ์และผู้ที่รักท่าน การยกย่องและสรรเสริญแก่ท่านนั้นสูงส่งเหนือประชาชาติทั้งหลายเพราะสิทธิที่ท่านได้รับ และเพราะสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สัญญาไว้แก่ท่าน อัลลอฮ์และบรรดามาลาอิกะห์ได้กล่าวศอลาวาตยกย่องและสดุดีท่าน และพระองค์สั่งให้ปวงบ่าวสดุดีด้วย อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาซูเราะตุลอะฮซาบอายะที่ห้าสิบหกความว่า แท้จริงอัลลอฮ์และบรรดามาลาอิกะห์ของพระองค์ได้ศอลาวาตยกย่องสดุดีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงยกย่องและขอความสันติให้แก่ท่านเถิด พี่น้องครับ อัลลอฮ์ทรงให้การช่วยเหลือสนับสนุนอภัยโทษแก่ท่านและให้ท่านได้มีชัยชนะ องค์อัลลอฮ์ได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนาฟะตะฮนาละกะฟัตฮัมมุบีนาลิยัฆฟิรละกัลลอฮุมาตะกัดดะมะมินซัมบิกะวะมาตะอัครวะยุติมมะนิอ์มะตะฮูอะลัยกะวะยะฮดิยะกะซิรอตัมมุสตะกีมาซูเราะตุลฟัตฮ์อายะที่หนึ่งถึงสองความว่า แท้จริงเราได้ให้ชัยชนะแก่เจ้าแล้วซึ่งเป็นชัยชนะอันชัดแจ้ง เพื่ออัลลอฮ์จะอภัยโทษแก่เจ้าซึ่งความผิดที่ล่วงไปแล้ว และที่จะเกิดขึ้นภายหลัง จะทำให้ความโปรดปรานของพระองค์ครบถ้วนแก่เจ้าและจะชี้นำเจ้าสู่ทางอันเที่ยงตรง พี่น้องครับแท้จริงในการเรียนชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ทำให้ความตั้งใจของผู้ศรัทธามีความเข้มแข็งสอนให้มีความอดทนเปิดประตูแห่งความหวังด้วยชัยชนะของสัจธรรม ด้วยความสูงส่งของศาสนาแห่งพระผู้เป็นเจ้าเหนือคำสอนอื่นๆด้วยความเข้มแข็งของผู้ศรัทธาหลังจากที่เคยอ่อนแอ และด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์แก่ผู้ศรัทธาแก่ศาสนทูตของพระองค์และประชาชาตินี้จนถึงวันสิ้นโลก แท้จริงชีวประวัติของท่านนั้นเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งโดยตัวของมันเอง และเป็นกุญแจสำหรับศาสตร์อื่นๆอีกมากมาย จากซีเราะห์ชีวประวัติท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะได้เรียนรู้เรื่องมารยาทการนำมารยาทมาปฏิบัติหลักศรัทธาทฤษฎีบทบัญญัติจริยธรรมความยุติธรรมระบอบต่างๆในอิสลาม หลักคิดทางการบริหารและการปกครองแบบอิสลามและการเชิญชวนผู้คนสู่ศาสนาของอัลลอฮ์นั่นก็คือศาสนาอิสลาม พี่น้องครับ เช่นเดียวกันผู้ศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขา จะเข้าถึงข้อเท็จจริงหลายประการซึ่งเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ต่างๆชีวะในประวัติของท่านรอซูลและจะได้เข้าใจถึงชีวิตของท่านในแต่ละช่วงที่แตกต่างกัน และเข้าใจลำดับขั้น ลำดับขั้นตอนในการดะวะห์การเผยแพร่ของท่านด้วย วิธีการศึกษาซีเราะห์ นบาวียะห์หรือวิธีการศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ผู้อ่านหรือนักวิจัยชีวประวัติของท่านนบีควรที่จะต้องรู้ลึกซึ้งในบุคลิกของท่านสิทธิของท่านและลักษณะพิเศษที่อัลลอฮ์ได้ให้แก่ท่าน อัลลอฮ์ทรงคัดเลือกจากสรรพสิ่งต่างๆให้ท่านเป็นศาสนทูตของพระองค์ พระองค์ให้การปกป้องอันมั่นคงแก่ท่านในเรื่องศาสนามารยาทการศรัทธาที่บริสุทธิ์อย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆพระองค์ให้การปกป้องท่านจากการตั้งภาคีและการพูดเท็จ ทั้งก่อนและหลังจากการเป็นศาสนทูตอัลลอฮ์ให้ท่านมีความยุติธรรมรับผิดชอบและเมตตาต่อมวลมนุษย์ทั้งก่อนและหลังจากการเป็นศาสนทูต พระองค์ให้การปกป้องขัดเกลาก่อนและหลังตั้งแต่ท่านเกิดมาไม่มีคนใดจับผิดท่านได้ นอกจากเรื่องราวที่อัลลอฮ์ได้กล่าวถึงท่านในรูปแบบของการอบรมขัดเกลาแล้ว เช่นเรื่องของท่านกับชายตาบอดในซูเราะห์ อาบาซา หรือเรื่องของเชลยในสงครามบาดัรหรือเรื่องราวที่ท่านได้เล่าเองเกี่ยวกับตัวท่านเองนอกจาก นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีเรื่องราวที่อาจจะยอมรับได้ ไม่ว่าใครเล่า จะมาอย่างไรอีกก็ตาม นะครับนอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีเรื่องราวที่อาจจะยอมรับได้ไม่ว่าใครจะเล่ามาอย่างไรอีกก็ตาม ดังนั้นจำเป็นที่ผู้ศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องมีมารยาทที่ดีกับท่านเมื่อเราพูดถึงท่านเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อท่านความรักที่มีต่อท่านและสถานะของท่านที่เราควรจะต้องจารึกไว้ในตัวและหัวใจของเราเอง จำเป็นที่เราต้องเชื่อมโยงประวัติของท่านกับหลักฐานทางบทบัญญัติและเราต้องนำเสนอตามสิ่งที่ถูกระบุไว้ในอัลกุรอานและตามที่ท่านรอซูลเองได้บอกไว้ แท้จริงท่านเป็นบ่าวและเป็นศาสนทูตของพระองค์เป็น ปุถุชนธรรมดาแต่ทว่าเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐยิ่ง ดังที่ท่านกล่าวว่า อานาซัยยิดุวะลดิอาดัมเยามัลกิยามะฮ์วะลาฟัครอ วะบิยดีลิวาอุลฮัมดีวะลาฟัครอวะมามินนบียินเยามะอิซิน อาดัมฟะมันซิวะฮ์อิลลาตะฮตะลิวาอี วะอานาอัวลุมันตันชักกูอันฮุลอัรฎความว่า ฉันเป็นผู้นำของลูกหลานอาดัมในวันปรโลก นี่ไม่ใช่การโอ้อวด และในมือของฉันมีธงสัญลักษณ์แห่งการสรรเสริญและนี่ไม่ใช่การโอ้อวดไม่มีศาสนทูตคนใดไม่ว่าจะเป็นอาดัมหรือคนอื่นๆนอกจากจะต้องอยู่ ภายใต้ธงของฉัน และฉันเป็นคนแรกที่จะฟื้นคืนชีพ หรือแผ่นดินแยกเพื่อการฟื้นคืนชีพ นะครับนี่คือความสำคัญและเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับการรู้ถึงชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเรามาติดตามตอนต่อไปอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์